นั่นเองนะคะ แล้วก็ท่านใดนะคะที่ไม่ถนัด
ถ้าหนูอยากจะเลี้ยงยีราฟเคยเลี้ยงมาแล้วมันไม่
ยังไม่รู้จัก TikTok ไหมบ้างนะครับ ใครยังไม่เคยขอมือหน่อยนะครับยิง ad เบื้องต้นนะครับ ก็มือถืออย่างเดียวเลยก็ได้
โอเคค่ะ ได้ เราทำได้
ไปเรื่อยครับ ดี Contact X นะครับ เราก็ได้รับออเดอร์ได้รับตังค่านายหน้าเลย ขึ้นอยู่กับเราทำคอนเทนต์แบบไหนนะครับ ในช่องเราเราจะทำคอนเทนต์อะไรก็ได้ครับ ไม่เกี่ยวว่าจะต้องเป็น เกี่ยวกับการขายอย่างเดียวนะครับ
รักษาหรือโค้ชเตค่ะ ดังๆเลย
ทั้งคนเก่าคนใหม่นะฮะแล้วก็ใหม่วันนี้ก็มี โอเค นะ สำรับนะ ผมไปแล้วนะครับ <laughs> จะอันนี้ พิมพ์เสร็จก็กดส่งไปเลย ตรงพร้อมครับ ช่อง
นอกจากการทำ TikTok เนี่ยมันยังมีธุรกิจที่เรียกว่า ACM นะครับ มันซ้อนอยู่ด้วยนะครับอย่างไรนะ โอเค ดีไหมครับ ได้จากครีเอเตอร์มี 2 รูปแบบด้วยกันนะครับหนึ่งเนี่ยเรามีสินค้าของ